อ่าครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคน ที่น่ารักทุกคนนะครับอ่า ก็เช่นเคยครับพบกับพี่เช่นเคยวันนี้เรามาในเรื่องของ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ อ่าสมการ เชิงเส้นตัวแปรเดียวมันก็คือ อ่าการบวกลบคูณหารหรือกระทำกัน โดย จะมีเครื่องหมายเท่ากับ อ่ายังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะเขียนให้ดู เช่น อ่าสมมุติสาม บวกสองเท่ากับ ห้า อันนี้คือ สมการนะครับ สมการสังเกตได้ว่ามันจะมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็จะมีเลขอยู่ สองฝั่ง ก็คือมันจะมีค่าเท่ากันนั่นเอง แล้วถ้าเมื่อมันไม่ได้เท่ากันสมมุติว่า สมมุติว่า โจทย์มันมาสามบวกสองเท่ากับสี่ อันนี้เราจะเรียกว่าสมการไม่เป็นจริงนะครับ ก็คือมันจะไม่ได้เท่ากับสี่นะครับ เมื่อเราตรวจเราจะเอาสามกับสองมาบวกกันจะได้ห้า ห้าไม่เท่ากับสี่อันนี้ก็คือสมการเป็นเท็จ นะครับถ้าสมการเป็นจริงมันก็จะเหมือนกับอ่าข้างบนตรงนี้ ตรงนี้คือสมการเป็นจริง อันนี้คือสมการเป็นเท็จ โอเคนะ ต่อไป ถ้า อีกในรูปหนึ่ง อันนี้คืออันนี้อันนี้คือสมการนะน้องแต่อันนี้จะเป็นจริงอันนี้จะเป็นเท็จแต่ในอีกรูปแบบหนึ่งถ้าพี่บอกว่าสามบวกสอง <laughs> น้องดูก็น่าจะรู้ว่ามันไม่ใช่สมการใช่ไหมครับแต่เขาจะเรียกเป็นทางการว่าอสมการ อสมการคือยังไงคือมันจะ มันมันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับอะครับ <coughs> มันจะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับก็คือมันจะให้มาลอยๆก็คือเป็นสามบวกสองหรือว่าเป็นห้าบวกสี่ไอ้พวกเนี้ยเขาเรียกว่าอสมการ โอเคนะ อ่าต่อมา การย้ายข้าง ย้ายข้างสมการบวกลบคูณหาร อันนี้น้องๆน่าจะ น่าจะทำได้นะครับทำได้ก็ก็ทำได้พี่ก็เห็นหลายข้อเลยว่าน้องทำได้การย้ายข้างแต่มันอาจจะมีสับสนอยู่เล็กๆน้อยๆ <laughs> สับสนอยู่เล็กๆน้อยๆก็คือ เดี๋ยวพี่ขอเขียนก่อนนะ การย้ายข้าง อ่า การย้ายข้างสมการบวกลบคูณหาร คืออ่าพี่จะให้ตัวอย่างมา เป็น ห้า บวก สามเท่ากับ แปด สมมุตินะห้าบวกสามเท่ากับแปด พี่จะย้ายข้าง ให้เหลือฝั่งนี้เป็นสามนะครับเท่ากับแปด จากห้า ห้านะครับห้ามันเป็นจำนวนเต็มบวกนะน้องมันจะมีเลขเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้าแต่มันเป็นตัวแรกเราจึงไม่นิยมเขียน มันคือจำนวนเต็มบวก ถ้าเราย้ายมาฝั่งนี้ มันจะกลายเป็นจำนวนเต็มลบ น้องก็คือเปรียบเปรียบเสมือนหาเครื่องหมายเท่ากับอะเป็นกำแพงฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านบวกใช่ป่ะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านบวก ฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านลบ ใช่ไหมตามตามเครื่องหมายตัวหน้ามัน ถ้าพี่จะย้ายจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ก็จะเปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นลบก็คือเป็น อ่า ก็คือเป็นลบห้านั่นเอง ลบ ห้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นลบห้า สมการเป็นจริงไหมก็คือเราจะทำ เราจะกระทำสองตัวนี้เลยครับ ก็จะได้เป็น สาม เท่ากับ แปดลบห้าเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสามนะครับก็คือสมการนี้เป็นสมการที่เป็นจริง นะครับ อ่ะ แล้วการลบล่ะครับ การลบก็เหมือนเดิมครับน้องก็คือจะทำเหมือนกันเลยสมมุติฝั่งนี้เป็นลบเราย้ายไปอีกฝั่งก็คือเป็นบวกนั่นเอง อ่ะมาถึงการคูณกับการหาร การคูณกับการหารก็เหมือนกันครับสมมุติ พี่จะให้เป็น ห้า ส่วนสามเครื่องหมายส่วนก็คือเครื่องหมายหารนะน้องเหมือนกันเหมือนกันเลยครับ เท่ากับอ่า พี่ให้เป็น สอง เอ็กซ์ แล้วกัน <coughs> ให้เป็น สอง เอ็กซ์ แล้วกัน ถ้าเราจะย้าย เราจะให้มันเหลือ x ตัวเดียวใช่ไหมน้อง เนี่ย ตอนเนี้ย เราจะให้มันเหลือ x ตัวเดียวเราจะหาค่าของ x ค่า x มันก็คือจะเท่ากับเราจะย้ายจากเราจะย้ายสองที่มันคูณกับ x มาไว้ฝั่งนี้ นะครับ เมื่อเราย้ายจากคูณก็เหมือนกับที่พี่ทำฝั่งนี้เป็นคูณใช่ไหม ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นหาร โอเคนะ เราจะย้ายมา จะได้เท่ากับ ห้า ส่วน สาม ฝั่งนี้มันเป็นคูณใช่ไหมน้องมันเป็นตกลงมาเป็นหารก็ต้องเอามาเอามาข้างล่างใช่ไหม ส่วนด้วยสอง โอเคนะ โอเคนะ สับสนหรือเปล่า อ่ะเขียนเป็น เดี๋ยวน้องจะสับสนเอาอย่างนี้แหละ จะเท่ากับ x โอเคนะ อันนี้คือคูณนะน้อง ส่วนมันก็คือเอาหารน่ะมันจะมันจะตกลงมามันจะตกลงมาเป็นหนึ่งส่วนสองอ่ะแต่พี่ไม่เขียนเลขหนึ่งโอเคนะ มันจะได้เป็น ห้า ส่วน หก ใช่ไหมสามคูณสองเป็นหกเท่ากับ x ค่าของ x ก็คือห้าส่วนหก โอเคนะแต่ในการเขียนนะครับเขาจะนิยมให้ x มาไว้ฝั่งนี้เราจะสลับฝั่งกัน ก็คือในคำตอบอะจะกลายเป็น เหมือนกับบรรทัดนี้นะครับเขาจะนิยมให้ x อะมาอยู่ฝั่งซ้าย มันจะอ่านว่า x เท่ากับห้าส่วนหกนะครับ แต่ อ่า อันนี้คือการคูณเราจะย้ายกลับไปหารนะครับ อ่าแล้วถ้าเป็นการหารล่ะ อ่ะ ถ้าเป็นการหารการหารล่ะ สมมุติว่าพี่ให้โจทย์ก็คือ เอาเป็นสิบส่วนสอง เท่ากับ ห้า อ่ะสิบส่วนสองเท่ากับห้าการหารนะครับก็คือเราจะย้ายจากฝั่งหารไปคูณ นะครับฝั่งนี้ก็คือฝั่งหารใช่ป่ะ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งคูณ เราจะย้ายไป ฝั่งนี้ก็จะเหลืออะไรครับ สิบอ่าใช่เท่ากับเมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรนะย้ายจากหารไปเป็นคูณใช่ป่ะสองมันหารอยู่กับสิบใช่ไหมเราจะย้ายสองไปคูณกับห้าโดยผ่านเครื่องหมายเท่ากับ โอเคนะ ก็คือหัวใจหลักสำคัญของมันก็คือถ้าย้ายอีกฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งมันจะกลายเป็นเครื่องหมายที่ตรงข้ามของมัน โอเคนะ ถ้าย้ายอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะ กลายเป็นเครื่องหมายฝั่งตรงข้ามของมัน อ่ะพอเข้าใจกันแล้วนะแต่น้อง น้องน้องต้องระวังอีกนิดนึง นิดนึงจริงๆข้อนี้บวกอ่าคูณกับหารน่ะ น้องต้องระวังอีกนิดนึงถ้าสมมุติสมมุติอ่าสองอ่ะ สมมุติว่าสอง สองมันติดลบอ่ะเอาโจทย์ข้อนี้นะ สมมุติว่าสองมันติดลบอยู่ สิบ ส่วนลบสอง หรือ หรือว่า ลบสิบส่วนสอง จะเขียนยังไงก็ได้โอเคนะจะเป็นยังไงก็ได้ก็คือค่าของมันก็คือติดลบนั่นเอง เท่ากับห้า อ่า ข้อนี้ น้องจะเลือก น้องจะเลือกเอาจำนวนติดลบไว้ตรงนี้ ก็ได้เช่นกันแต่ถ้าแต่ถ้ามันเป็นเหมือนตรงเนี้ยคือเขาระบุไว้เลยว่าเป็น สิบส่วนลบสอง อ่ะเดี๋ยวพี่เขียนโจทย์ใหม่นะ สิบส่วนด้วยลบสอง เท่ากับห้า ถ้าเขาระบุไว้ว่าเป็นสิบส่วนลบสอง น้องต้องย้ายจากคูณไปเป็นหารเหมือนเดิมแต่น้องต้องติดเครื่องหมาย ลบไว้ อีกครั้งนะ จะย้ายจากคูณ ไปเป็นหารหรือย้ายจากหารไปเป็นคูณก็ได้แต่น้องจะติดเครื่องหมายของมันไว้ มันคือจำนวนเต็มลบสอง โอเคนะมันคือจำนวนเต็มลบสองถ้าน้องย้ายไปมันจะกลายเป็น สิบเท่ากับ ห้า คูณกับลบสองทันที โอเคนะมันจะติดลบอยู่ แต่มันจะก็จะย้ายจากหารไปเป็นคูณเหมือนเดิมแต่มันเป็นจำนวนเต็มลบน้องก็ต้องเอาเครื่องหมายลบอะไปด้วย โอเคนะ เข้าใจปะเนี่ย <laughs> ก็ถ้าฟังพี่ไม่เข้าใจก็รบกวนให้ฟังอีกรอบนะน้อง พี่ก็ไม่ใช่อาจารย์นะพี่ก็ เป็นก็มาเทรนให้น้องก่อนที่น้องจะเข้าไปศึกษา ไอตัวนี้มันได้ไปใช้ในวิชาแคลคูลัสเยอะเลยพอสมควรเยอะพอสมควรกับวิชาวงจรไฟฟ้ากระแส ตรง นะ ก็คือไอ้พวกเรื่องสมการน่ะสำคัญเลยกับ กับเลขยกกำลังพี่เห็นหลายคนก็ทำทำไม่ได้ในบางข้อพี่ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันเดี๋ยว ยังไงพี่จะเทรนให้อีกรอบตอนเปิดเทอม นะ คือ ยังไงอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวน้องฟัง หลักการเหตุผลมาเยอะพอสมควรแล้วพี่จะมามา ไขข้อสงสัย บางคนก็ทำถูกนะ หลายคน แต่บางคนก็ยังแบบเข้าใจผิดอยู่ว่า เอ๊ะมันย้ายฝั่งไปยังไงอ่ะ เหมือนกับข้อสุดท้ายเนี่ย เหมือนกับไอ้ตรงเนี้ย บางคนก็ไม่เอาลบไปด้วยอย่างเงี้ย ถ้าไม่เอาลบไปด้วยก็น้องก็ต้องติดลบไว้อีกฝั่งหนึ่งนะ โอเคไหม ถ้าน้องไม่เอาลบไปด้วย น้องต้องติดลบไว้อีกฝั่งหนึ่ง อ่ะเรามาดู เรามาดูข้อน่าจะเป็นข้อสามหรือข้อสองนี่แหละ ที่พี่ให้ แบบฝึกหัดอ่าไม่ใช่ <laughs> แบบทดสอบก่อนเรียน ไป เรามาดูข้อสามหรือ ใช่ไหมวะข้อสามหรือข้อสองนี่แหละ จำไม่ผิด มันโจทย์มันจะบอกว่า โจทย์อ่ะมันจะบอกว่า สิบ วงเล็บ x บวกห้าวงเล็บเท่ากับ ห้า x ลบห้า ใช่ป่ะ เขียนงี้ใช่ป่ะ อ่าเรามาลองทำกันเลย อันดับแรกใช่ไหมที่เราเรียนมากับพี่ เราจะทำในวงเล็บก่อนใช่ป่ะการบวกลบคูณหารแต่แต่ว่า x มันบวกกับห้าโดยตรงไม่ได้ ใช่ป่ะมันติดตัวแปรอยู่เราไม่รู้ว่าค่า x คืออะไร งั้นเราก็ข้ามขั้นตอนต่อไปก็คือคูณใช่ป่ะ คูณเราจะเอาสิบอะคูณเข้าไป ใช่ไหมน้องหลายคนก็ทำอย่างนี้ มันจะได้เป็น สิบ x บวกกับห้าสิบใช่ไหมห้าคูณห้าเอ่อสิบคูณห้าเท่ากับห้าสิบ เท่ากับห้า x ลบห้า ต่อไปเราจะย้ายในส่วนที่เป็น x มาไว้ฝั่งเดียวกันก็คือ เราจะย้าย ห้า x ใช่ไหมเราจะย้าย ห้า x มาไว้ฝั่งนี้ แล้วเราจะย้ายจำนวนที่ไม่ติดตัวแปร มาไว้อีกฝั่งหนึ่ง โอเคนะก็จะเขียนได้ว่า สิบ x ฝั่งนี้ บวกใช่ไหมฝั่งนี้เต็มบวกใช่ป่ะย้ายมาฝั่งนี้ก็ต้องเป็นลบ ห้า x โอเคนะไม่งงนะ ฝั่งนี้ บวกห้าสิบใช่ป่ะย้ายมาฝั่งนี้ก็ต้องเป็น ลบ ห้าสิบ ใช่ไหม ลบห้าสิบใช่ไหม อ่ะ ฝั่งนี้นะน้อง สิบ x ลบ ห้า x เท่ากับ อ่าเยี่ยม ห้า x อ่าจะมีค่าเท่ากับลบห้าสิบห้า ลบ ห้า x ลบห้าสิบ อ่าไม่ใช่ลบห้าลบห้าสิบ มันจะเท่ากับลบห้าสิบห้านะ <laughs> บางคนก็ยังแบบอะไรวะเนี่ยสับสนอะลบลบห้าลบห้าสิบได้ได้ได้ลบสี่ห้ามันไม่ใช่นะน้องก็คือมันจะเพิ่มไม่ใช่ดิมันจะลดค่าลง อ่ะต่อกันเลย ใช่ไหมเราจะย้ายจาก คูณไปเป็นหารใช่ป่ะเหมือนกับฝั่งเนี้ยเป็นคูณอยู่ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นหารใช่ป่ะ เราจะเหลือ x ตัวนี้ เราจะเหลือ x เท่ากับ ลบห้าสิบห้า ส่วนด้วย ห้าใช่ป่ะ แต่ถ้าน้องจะย้าย พูดไงดีอะ พูดยังไงดี แต่ถ้าน้องจะย้าย x อะมาไว้อีกฝั่งนี้ก็ทำได้นะแต่มันจะซับซ้อนกันไปก็คือ เนี่ย ให้ทำขั้นตอนนี้มันมันน่าจะง่ายกว่านะ อ่าพี่เห็นหลายคนที่มันเป็นค่าติดลบแล้วหารออกมา ได้เป็นบวกเฉยเลย อันนี้ก็ต้องระวังกันนะน้องพี่เป็นห่วงอยู่ประมาณนี้แหละคือเราทำมาถูกหมดอะแต่มันมาผิดที่คำตอบก็คือ อาจารย์เขาไม่ให้คะแนนเราเลยนะ โอเคป่ะอาจารย์เขาไม่ให้คะแนนเราเลยนะ อ่ะเหลือเท่าไหร่ครับ x เท่ากับ ใช่ลบสิบเอ็ดโอเคนะ พี่เห็นบางคนก็ตอบสิบเอ็ดก็มี พี่จำไม่ผิดอ่ะสิบเอ็ด น่าจะลืมหรือเปล่าก็คือลบห้าสิบห้าส่วนด้วยห้ามันจะกลายเป็นลบสิบเอ็ดนะน้อง อ่ะแล้วอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งก็คือข้อห้า ข้อห้า อ่าสงสัย ว่าเราทำถูกไหมก็ก็คือให้น้องอ่ะแทนค่าลงแทนค่าลงไปใน x เลยก็ได้ ใช่ป่ะแต่บางคนก็แบบโอ้พี่ครับผมสุดแล้ว <laughs> ผมสุดแล้ว อ่าคิดไม่คิดไม่ออกแล้วก็เคยก็เลยแบบส่งมาเลย ใช่ป่ะยอมยอม <laughs> ยอมสยบ แต่บางคนก็ทำได้นะหลายคนด้วย ก็ถือว่าน้องเก่งกันทุกคน ที่ ก็น้องมีความตั้งใจ มากในพอพอสมควรอ่ะในการทำ ทำข้อสอบ อ่ะเรามาเฉลย ข้อห้าเรียกว่าเฉลยป่ะ เฉลยก็ได้ หรือทำให้ดูก็ได้นะก็ อ่าสำหรับถึงตอนนี้แล้วพี่แนะนำให้น้องๆอ่ะดูจนจบคลิปนะ ก็คือพี่จะมี กิจกรรมดีๆที่พี่จะมอบให้น้อง อีกกิจกรรมหนึ่งตอนเปิดเทอม อ่าเรามาต่อในเรื่องของ ในเรื่องของการทำนี้ การทำในข้อห้านะ น้องข้อห้าเราจะกระทำกันตรงๆแบบซื่อๆเลยก็ได้เนี่ยเนี่ยที่พี่ทำให้ดูอ่ะพี่ทำมาแล้ว เราจะทำแบบซื่อๆก็เลยก็ได้นะน้องก็คือ เราจะเอา เราจะเอาอ่าไอ x ส่วนห้า กับ สาม x ส่วนสองมาบวกกันเลย โอเคไหม มาบวกกันเลยมันก็จะได้เท่ากับ ตรงนี้ โอเคไหม แล้วอ่าขั้นตอนต่อไปก็จะ ย้ายข้างก็คือปกติเลยย้ายข้าง ปกติเลย ย้ายข้างแล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ย บวกกันลบกัน เหมือนเดิมมันจะได้เนี่ย ก็ไล่ลงมาเลยอันนี้ก็คือขั้นตอนแบบซื่อๆใสๆแบบ <laughs> ก็เรียกว่าแบบใสมากๆอ่ะ แต่มันจะมีวิธีการอีกวิธีวิธีการหนึ่งก็คือเราจะ หา เราจะดึงตัวเลขเข้ามาในสมการจะเป็นบวกหรือลบคูณหรือหารเลยก็ได้ ได้หมดแต่เราจะต้องบวกกัน ลบกันคูณกันหารกันทั้งสมการ โอเคนะเราจะบวกลบคูณหารกันทั้งสมการก็คือโจทย์ข้อห้านะ เดี๋ยวพี่ขอเช็คแบตเตอรี่พี่ก่อน อ่าก็คือข้อห้ามันจะโจทย์มันจะบอกว่า ห้า x อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ x ส่วนด้วยห้า บวกกับ สาม x ส่วนสองบวกกับสิบ เท่ากับ สอง x โอเคนะเขียนอย่างนี้ว่าโจทย์ข้อห้า มันจะมีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือเราหัวแหลมนิดนึงใช่ป่ะเราจะดึงตัวเลขอะไรก็ได้เข้ามาในสมการแต่ต้องเข้ามาทั้งสมการเลยนะ ก็คือ พี่จะดึงตัวเลขที่น้องๆก็ ก็น่าจะดึงอ่ะตัวเนี้ยพี่เห็นอยู่น้องอะไรอ่ะ น้องอะไรที่ทำวิธีเนี้ยดึงน้องอ่ะเห็นน้องดึงสิบเข้ามา ใช่ป่ะ เห็นน้องดึงสิบเข้ามาก็คืออ่าพี่ก็ว่าวิธีการเนี้ยมันง่ายนะ เดี๋ยวทำไมไม่ชัดเลย ดึงสิบเข้ามาก็ต้องเอาเข้ามาทั้งสมการใช่ป่ะตัวนี้ก็คูณด้วยสิบ ใช่ไหมตัวนี้ก็คูณด้วยสิบ ตัวนี้ก็คูณด้วยสิบตัวนี้ก็คูณด้วยสิบ ใช่ไหมมันจะกลายเป็น มันจะกลายเป็น สิบ คูณด้วย x ส่วนห้าใช่ป่ะบวกกับสิบ คูณด้วย สาม x ส่วนสองนะบวกด้วยสิบ คูณอยู่กับสิบเท่ากับ สอง x คูณกับสิบ โอเคนะไม่งงนะ แล้วเราจะทำการตัดทอน อ่าตามพี่เลยนะห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สองเป็นสิบ ใช่ป่ะสอง หนึ่งเป็นสอง สอง ห้าเป็นสิบ อันนี้ก็จะได้หนึ่งร้อย ไอตัวนี้ก็จะได้สองเออไม่ใช่ยี่สิบ x ต่อมาบรรทัดต่อมา เห็นกันปะเนี่ยเห็นกันไหม พี่น่าจะเดี๋ยว